สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์ทองเกษตรสักโลกครับตอนนี้อยู่ในสวนทุเรียนครับบอกได้เลยว่าอยู่ในช่วงของการติดดอกนะครับแล้วก็อีกสักระยะหนึ่งเราก็จะได้เห็นผลผลิตของแปลงนี้แล้วครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่พาเรามาครับแล้วก็เจ้าของแปลงครับว่าปีนี้มีการดูแลสวนทุเรียนอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับอ่านแนะนําท่านนั้นก่อนเลยอ่าหนูชื่ออนัญญานะคะชื่อเล่นชื่อปอค่ะแนะนําให้ลุงดําใช้โฟทีกับแบคค่ะ อ๋อนี่คือลุงดำใช่ครับลุงดำครับสวนตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับตำบลบ้านนาครับตำบลบ้านนาครับอำเภออำเภอเมืองอำเภอเมืองจังหวัดจังหวัดชุมพรแน่จังหวัดชุมพรนี่เองครับแน่นอนชุมพรดังเรื่องทุเรียนเนาะต้นทูเรียนที่เราเห็นด้านหลังนี้นะครับอายุกี่ปีแล้วครับอันนี้ประมาณ20ปีต้นนี้ยี่สิบปีแล้วประมาณ20ปีอ่ปีแล้วก็คุณพี่ปอนของเรามาแนะนําให้ใช้ผลิตภัณฑ์ ใช่ค่ะอืมลุงดำได้ใช้แล้วเนาะได้ใช้แล้วครับอ่านะครับก่อนหน้านี้ต้นนี้มีลักษณะอะไรยังไงฮะก็เหมือนอันนี้แต่ว่าความสมบูรณ์ดูว่ามันจะน้อยกว่าใบมปนจะซีดกว่านี้อืมครับความสมบูรณ์จะได้ยกว่าครับได้กว่าเยอะเลยแหละใบซีดกว่าใบซีดกว่าอ่าแล้วเอามาฉีดไปกี่ครั้งฉีดไปทั้งหมดประมาณสามครั้งสามครั้งทั้งหมดประมาณสามครั้งทุกครั้งที่เราฉีดมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง ก็ฉีดครั้งแรกไปประมาณสักสามสี่วันก็ดูออกแล้วว่าใบมันจะสีมันจะเข้มขึ้นสีเขียวเข้มขึ้นแล้วก็เวลาโดนแดดเนี่ยมันจะมับเห็นชัดเจนเลยช่วงที่ฉีดเป็นช่วงสะสมอาหารหรือเป็นช่วงไหนครับช่วงสะ oh ส,ส,สมอาหารช่วงสะสมอาหาร uh, และแน่นอนว่าลุงดำในส่วนของการเอามาใช้เนี่ยต้นทุนพวกเคมีพวกปุ๋ยอะไรได้ลดไหมครับก็ลด ลดไปเยอะเลยเพราะว่าลุงดําหลังจากที่หมูปอนเขาบอกมาก็พยายามลดลงมาเพราะว่ารองชาวสวนก็ต้องลดต้นทุนน่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะแม่ปอนเนาะแล้วสีแดงนี้คือเอามาเตรียมวาพร้อมเรื่องของอะไรฮะเรื่องจะฉีดลูกเพื่อว่าจะให้ลูกมันมีอาหารพร้อมแล้วก็เนื้ออะไรจะดีด้วยมาบำรุงผลีริงเนาะที่เห็น ถืออยู่นี้สีดําด้วยสีดำสีดำลุงดําเอาสีดํามาใช้เรื่องอะไรฮะเรื่องรักษาโรคอ๋อก็มีมีในสวนเนี่ยมีต้นเน่าอยู่ด้วยแต่ว่ามาบํารุงต้นเน่าครับอ่าเป็นยังไงฮะมันเป็นอะไรไงเป็นเป็นแผลแล้วก็มีน้ําเยิ้มออกมาเป็นยางไหลหรอใช่เป็นน้ําเยิ้มใช่เขาว่าเป็นมีเชื้อราข้างในอ่ะแล้วก็มาผสมน้ํา แล้วก็มาพ่นพ่นไปกี่ครั้งพ่นไปกี่ครั้งตอนนี้พ่นไปสองครั้งแล้วอาการมันเป็นยังไงบ้างอาการตอนนี้ก็ดูว่าดีขึ้นเพราะว่าแผลน้ําที่ที่เยิ้มอยู่มันก็จะหายไปนะมันดีขึ้นเยอะถือว่าพื้พอใจไหมครัก็พอใจครับทุกตัวเลยเนาะทุกตัวแต่ว่าใช่ทันี้ก็โปรตีนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วแลครับประทับใจ แนปอนมาเห็นสวนของลุงดำแล้วเป็นไงบ้างครับปื้มแทนเลยคะ่ะอาจารย์ขาดูสิคะดอกสวยมากมากเลยคะ่ะอาจารย์เพิ่งเห็นดอกทุเรียนสวยขนาดนี้นะคะอาจารย์ต้องโฟทีเท่านั้นนะคะลุงดำใช่ไหมคะใช่ครับแล้วคิดว่าจากความสมบูรณ์แล้วก็ความโดกที่เราเห็นเนี่ยนะครับปีนี้ผลผลิตคิ่ว่าเป็นไงฮะก็จะต้องเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วแน่นอนออะนะครับ,ค,รบคิดว่าการเอาโฟทีกับนวัตกรรมฮอร์โมนของเราเนี่ยทุกตัวมาใช้เนี่ยนะครับ ต้นทุนเนี่ยครับสูงขึ้นหรือลดลงฮะก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วครับลดลงแน่นอนแน่นอนครับคิดว่าแพงไหมตอนที่เราซื้อครั้งแรกมาใช้ตอนที่ซื้อเห็นบอกราคามาแล้วก็คิดว่ามันแพงอ่ะใช่ไหมแต่ว่าพอใช้ไปแล้วก็โอเคเลยลดไปเกินกว่าครึ่งอีกเออนะครับโอเคนะครับแบบนี้ใช้ต่อไปไหมครับใช้แน่นอนโอเคอ่าขอบคุณลุงดำกับ พี่ปอนมากครับพาเรามาเที่ยวสวนทุเรียนจังหวัดชุมพรวันนี้ผมนัทพงศ์ม,มุทองเกษตรครับกโลากลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ